ชีวิตประจำวันของป้าก็คือทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวทาน วันนี้ได้ผัดวุ้นเส้นค่ะ ใส่ใบขึ้นช่าย ก็จะเหลือต้นขึ้นช่ายประมาณนี้นะคะ ป้าก็จะเก็บ ต้นขึ้นช่ายหรือโคนขึ้นช่ายนี้นะคะ ไปเพาะไว้ในสวนข้างๆบ้านนะคะ ข้างๆบ้านป้าก็จะปลูกไม้มงคลนะคะ ปลูกไม้มงคลหรือว่ามีต้นอะไรป้าก็จะเพาะไว้ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้ก็คือใบชะพูค่ะนี่เอามา ปลูกอนุบาลไว้ในกระถาง พอเขาแข็งแรงแล้วป้าก็จะไปลงสวน นี่ก็คือพริก ชี้ฟ้าค่ะพริกชี้ฟ้าป้า ที่เคย เพาะเมล็ดในกระถางแล้วป้าก็จะแยกมาปลูกตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ก็คือพริกเหลือๆจากในบ้านที่เราไม่ได้ใช้แล้วเป็นพริกขี้หนูนะคะเขาจะเน่าเสียเราก็ไม่ไปทิ้งไกลเพาะไว้ตรงนี้ถ้าเราอยากจะแยกเขาเราก็แยกได้ต้นไหนไม่แข็งแรง เราก็ไม่ต้องเอานะคะ ในส่วนนี้ป้าก็จะทำไว้หลายๆอย่างใกล้ๆมือนี่ก็คือใบกะเพราเวลาเราจะทำกับข้าวตอนเช้าๆไม่ต้องเข้าสวนปลูกไว้ใกล้ๆมือเลยสักต้นสองต้นก็ยังดีค่ะในส่วนอันนี้ เป็นต้นขึ้นช่ายตรงนี้น้องเขาเอาก้านกะเพรามาชำเขาคิดว่าจะงอกไม่งอกเราก็สามารถย้ายออกไปเลย ย้ายออกไปทิ้ง นี่ต้นชะอม ชะอมที่ป้าอนุบาลไว้เพาะไว้เนี่ยงอกแล้วค่ะเนี่ยไม่เห็นงอกแล้ว นี่เอาต้นกะเพราออกนะคะนี่ก็คือไม้มงคลของป้าหลากหลายชนิดนะคะด้านในก็เป็นไม้มงคลเช่นกันค่ะ ตรงนี้ว่างแล้วใช่ไหมคะไม่งอกเราก็สามารถเอาต้นขึ้นช่ายนี้นะคะ มาเพาะตรงนี้ได้เช่นกันอันนี้อะไรเอ่ยกระเบื้องเอาออก นี่เพาะตรงนี้เลยค่ะ นี่ทำอย่างนี้ได้เลยเราจะได้มี รับประทานใน เวลาอันต่อไปกบมิดก็ได้ไม่มิดก็ได้แต่ไม่มิดแต่จะดีนะคะกันเผื่อเขาจะเน่าเนาะให้เขาถอดยอดออกมาแล้วเราก็ได้รับประทานค่ะ สำหรับต้นขึ้นช่ายปลูกได้เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอีกอย่างนึงก็คือ จะมีต้นหอมหรือว่าต้น ผักชีใบยาวนี่ค่ะป้าก็จะมาเพาะไว้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ต้นนี้ใช่ต้นใบบัวบกไหมเนาะอาจจะไม่ใช่ถอนออกไปก่อนเลยเนาะ นี่ถอนออกไปนี่ก็คือต้นผักชีใบยาวที่ป้าเหลือๆจากทำกับข้าวทำลาบป้าก็จะมาชำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่มี จริงๆเราสามารถมาเอาสิ่งที่เรา ชำไว้ข้างๆบ้านเราเนี่ยไปใช้ได้นะคะไปทานได้โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปตลาดเลยค่ะสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะคะว่าเราก็ทำได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็คือไม้มงคลของป้าที่สวยมากและป้าก็ชอบมากด้วยนะคะ นี่ก็คือ หลากหลายต้นนะคะเดี๋ยวป้ายังมีหลายต้นที่ป้าจะต้องอนุบาลแล้วก็ชำแล้วก็จะย้ายดินตรงนี้ก็คือดินนะคะดินที่ป้าหมักเอาไว้แล้วก็จะเอาออกไป หมักผสมกับเปลือกไข่เพื่อที่จะมาทำต้นไม้มงคล อันนี้ต่อไปแบบนี้ต่อไปนะคะก็ขอบคุณมากค่ะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ